กราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆแม่ๆเอฟ
ครับ
ซี นะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ เช้านี้มาอาการอัปเดตพ่อควานกันก็ เอ่อ น้ำตาลลดลงเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมพ่อควาน แต่ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อนะคะ วันละห้ากระปุกเหมือนเดิม เพราะว่าหมอกลัวแผลติดเชื้อนะคะ อันนี้คือเฝ้าระวังมากๆเลย ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ที่ช่วยค่าต้นสับปะรดนะคะ ห้าคันรถ ให้กับพี่แดนนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เดือนตุลานะคะ มอบให้ห้าคันรถ ช่วงนี้พ่อควานก็ต้องดูแลรักษาแผลอยู่ที่โรงพยาบาลกันไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้กลับชัยภูมิ ตอนนี้ก็ฝากน้องนะคะ น้องอาทิตย์นะคะ น้องชายของพี่เขียด ดูแลพี่แดนให้นะคะ จะมีช้างทั้งหมดสามเชือกที่น้องจะต้องดูแลนะคะ ช่วงนี้จะขัดสนในเรื่องเอ่อหญ้าเนาะ นะคะ ช่วงเดือนตุลานะคะ จะได้แล้วห้าคันรถ ทีนี้ก็เหลือเดือนพฤศจิกานะคะ พ่อควาน คาดว่า จะต้องรักษาแผลกันอีกนานเลยเนาะนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจจากแม่ๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ พ่อควานกำลังใจดีมากนะคะ ฟื้นตัวได้เร็ว ขอบคุณค่ะ
ครับ